สบายดีพี่น้องสบายดีซี่ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเนาะสบายดีสุหมองสุบอลพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดียามแรงแรงพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยขนเข่าเมื่อนี่หูดับตับใหม่
เป็นอยากคุณลมโอเค
มันแดดพี่น้องเอ้ย
แดดยามเช้าอะฝนอยากตก
ใช้เครื่องเจ้าได้สิ
เออตอนเช้ามาพ้นจากตก
เครื่องเจ้าดิ
ฮะ
เฮ้ยพี่น้อง
เครื่องเจ้า
เชื่อยัง
คึมอยู่ได้นี่นะ
เสื้อผ้าเจ้าใส่มื้อนี่บ่แล้วเจ้าใส่ทำงานมื้อนี่นะ
ไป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 
โอ้
หึ
เด่น
สบายดีเด้อพี่น้อง
นี่แล้วนี่
ก็เศร้าน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ข้าวเช้า
เอ้ยตอนแรง
เดี๋ยวจัด
บ่เข้าเอามาอีกเด้อ
โอ้คืออย่างนั้นน่ะนะ
เนื้อกินเขาก็ได้เอามาหน่วยหนึ่ง
อืมเชิญ
เอาหนึ่งหนึ่งลอยเอามาอยู่
ไปดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาได้มาได้มานี่เอาก็ได้
เอาเอาเลย
มาเด้อจ้ากินข้าวแรงน้ำกัน
สบายดีพี่น้องยังมากินข้าวร่วม
มาพี่น้องมา
สวัสดีพี่น้องกินข้าว
บ่ดาคือเก่า
บ่าวไทบ้านเพิ่นมาซอย
น้ำกันเออ
ซอยกับ
พ่อมินิ
ข้าว
แม่น
บ่แล้วบ่เมื่อเราอ่ะ
เพิ่นบ่เมื่อใดมันช่วยให้สุดคุณให้ถึงเด้อเพิ่นนี่
สิมาซอยเอาโตพ่อมินิไปซอยคืน
เดี๋ยวให้คอยไปช่วยน้ำคืนบ่
พอดอกว่ะ
หัว บ่ดอกเราอ่ะ
เรียนยากเวียกไม่มีเวลาคือหมู่
เออฟังเบิ่งคันแล้วทั้งนั้นทั้งนี้
ถอยก่อนให้แม่ที่ทำอ่ะ
อืม
เจ้าพันแล้วอยู่ช่วยอยู่ดอกคอยนับหน้าคอยน่ะทงเดียวหากคอยน่ะเฮ็ดงานหลายทง
อืม
ไปทงแล้วผมอยู่ในโมงกับสามสี่ทง
อืมจอยยังงโมงก็ได้
อืมเรื่องทางนั้นแล้วมันว่างเฮ็ดช่วยอยู่ดอก
อืมอ่า
ต้มเป็ดต้มไก่อยู่กินได้อะ
ได้ได้ต้มเป็ดหมดละ
โอเค
มีไก่กับต้มเป็ด
ทางเจ้า
ไก่มัน
ทางเจ้ามาแต่ลุ่มบ่นี่
เออขอยว่าสิเอาลง อย่าลืมก็เลยเอามาไว้ฮะ
ไก่แม่น่ะไข่มันยังแต่พวกวัยรุ่น
อืมบ่ทันได้เบิ่งเรนูเด้อเฮ้ยป่นปลาดุกนะพี่น้องเอ้ยตึกเมื่อวานนี่พัง
ไก่หาม
คนปลาดุกหน้ากินกับต้มมะเขือต้มแตง
ซาเอาปลา
เมื่อจะเสือกตายของฟานที่โต
ต้มหน่อไม้
ปลายัง
ปลาเค็งทองปลาคอแน่ลูกอ่าบอก
ปลา
อืม
ผู้ท่ายน้ำอยู่ไหนบางเดือนเจ้า
มันค้างบ่อนแคบโพดบ่จ๊ะ
มันแดดแน่
อยากจ้อง
เจ้ากับมันบดเลยนะ มันให้ตาย
พอเริ่มเอาให้ร้อยเอาไซส์จากแบตให้
ช่วงยังส้นลงอยู่
เพิ่นละอยู่
อยู่ไหนทงนะ
อยู่ในตรง
มันแค่บอไม่ขัง
เออ
กินเดือตับไก่หน่อยก็
เดี๋ยวสิ
มานะนี่หรอก
บ่กิน
เดี๋ยวจะเอาถุงให้
ให้ร้านเลยจ้ะ
กินแล้ว
แล้วเลย
นี่ต้มมะเขืออ่อนๆ
บอกมาเครือพี่น้องเอ้ยขอทายอยู่
อืมอ่า
บีกันนะพี่เนี่ย
แค่
แซ่บ
มา
แต่จะเปิดตอนไหนเห็น
แล้ว
จะเปิดอีกที
มาเปิดเช้าจ้ะไว้ออนแอร์ยามเช้าเด้อพี่น้องกินเนี่ย
เอาคน
สองสามมื้อสิบ่แล้วบ่เนาะ
ไปกินป่นปลาดุกแต่เฮิงแล้วเนาะ
ข้าว
บ่มื้ออื่นนี่ก็มัดแล้วแล้วก็สิมาส่งโตเจ้าแล้ว เพราะว่าหลังวันชิ้นเบิดสิจะเกี่ยวอยู่ไป
เออโทรก่อนบ่
อืมเดี๋ยวก่อนพักมึงพ้นก่อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจั่งมาเอาใหม่
กูอยากตัดให้ก็อยากตัดอยู่รออยู่
ตัดบ่
กินกับแตงอ่อนๆพี่น้องเอ้ย
คุยรถ
ป่นปลาดุกบ่
อืม
โอ้แซ่บ
โอเคเลย
เริ่มแซ่บ
ถ้าลวกกินนั่นเนี่ยแซ่บมากคือกินได้หลายเพราะ
ไปซะ
อืม
ข้าวกินสดแบบ
แซ่บไปนิดนึง
อืมแซ่บไปอีกแบบเนาะไม่อยากแข็ง
มันแข็ง
แม่นเนาะ
มาแกงก็ลวกเป็นเจ้าแซ่บพี่น้อง บ่เคยจักเทื่อ
แซ่บคือกัน
บ่
อืม
เคยอยู่บ่
เคย
อืม
นี่พันพัดมือนะแซ่บมันอ่อน
ครับพี่แข็งกินข้าวกับเผ็ดหัวมันย่อยไว้สิหิวข้าวเกลือหมูก็เรียกแล้ว
มันซ้ำก็กินตำมั่วอีก
แต่นะอื
หาเดี๋ยวเลย
มมีตำมั่วตำชั่วอีกรอบแรก
รอบแรง
ธรรมดาตัวเนี่ย
เห็นบ่ดากับสุกอืมไปใส่เด้วะ
อืม
ไปทำการบอกกับมาถูก
ไป
เจ้า
ไม่ร้อนมากินข้าว
ไปใช่ไหม
แล้วคือบ่เห็นพร้อมกันเถอะ
เขาจะได้ใช้แท็บเล็ต
คอยไปจะไปใช้อยู่คอกงูไปตั้งแต่อ่ะนะล่าง
หากล้อง
เอาเอาลูก
คอกงู
ใช้แท็บเล็ต
เอากระเป๋าลุงเอากระเป๋าลุงที่ใหม่แล้วไหม
ฟ้าไปลูกนั่นเหรอ
มาแป้งให้ไหม
จับเอากระเป๋าใหม่เราเด้อ
อืม
ลาบไก่
อืม
เด้อ
เป็นเล็กน้อยแล้วตับไก่เป็นตับไก่
มันแข็งข่อยหยำยะ
อืม
ข่อยลืมแต่ตู้ไว้กินแล้วก็ลืม
ให้มันกิน
เนี่ยผู้น้อยเป็นเบิด
คนคุณอุ้ยด้วยพี่น้องเอ้ยคักขนาด
อืมมันเนี่ยเนาะปลาดุก
อืม
เจ้าของคอยหอยคอยด้วยสา
เอาละ
อืมอืม
ธารณ
เขาเรียกอีภาพเป็นเช้าด้วยเนาะ
เอาไปเด้อ
อืมพอตอนโน้เฮ้ย
อืม
เราก็ทำหาอยู่เอฟดีคอยเสียอยู่เด้อฮะเอาใจช่วยว่าใช้บ้านอยู่ผู้สาวเอาหาคำเพิ่นยังบ่ได้คำหนึ่งเหมือนกัน
เอาไว้ว่าจะให้ฮอดผู้สาวบอก
แมน
อืมยุกลงที่อันมะเขือ
ฮะ
มะเขืออันต้ม
อุ้ยผู้สาวเก่งเนาะ
ผู้เช้าล่มเอาพุ่นแล้วเนาะที
อืมว่าผู้สาวบ่เป็นพี่น้องเอ้ยง่ายค่อย
ทำผู้สาวมันเว้าเอง
อืมเป็นคนซื่อๆบ้านๆบ่ทันขู่บ่ทันคนดอก
แปะบ่เพื่อนไปดอกอันนี้นะ
แม่นนะบ่มีพิษมีภัยพี่น้องเอ้ย
บ่มีว่าหายไฟมีแต่ยิ้ม
แม่น มันจะยิ้มกับหัว อารมณ์ดี
กับเด็กน้อยแห้งมากแทงเด็กน้อย
อืมตัวโน่อีพ่อเอาให้มึงมั่นก็ได้วะ แต่หัวนะ
เออว่าทำไม
อีพ่อเอาให้วะ
เอาอยู่ดีๆก็เรียกพ่อ
มันก็เป็นว่าวเนาะมันกันเนาะ
เขาอยู่บ่หัวเลย
มื้อนี้
บ่แล้วแต่ว่าเนี่ย
เออ
เดี๋ยวตักน้ำมาให้กิน
อืม
อืม
จากนั้นเชิญนะอารมณ์พ่ออยู่
อืม
อืม
ก็สิอยากได้พอแห้งหรือว่าวะ
แน่นอนไว้วะ
ช่วยแม่อีก
อืม
ได้ปลาบ่เนาะ
อืม
อืมปลามันได้สองโตพู้นคันมันแดดมันแดดข่อยบ่อยากให้มันลงซื่อๆได
แน่นอนขนาด อืม
ก็บ่ต้องลงหามค่ำจั่งไปงมเอา
อืม
ไปค่ำแล้วมันไปทางใหม่ซะมันบ่ไปซะนาน
อืมไปเรียนน้องอามิน
เคยเห็นพ่อเนาะยังพ่อเห็นพ่อ
อืมเด็กน้อยกำพร้าพ่อ
อืม
อืมเกิดมาบ่เคยเห็น
อืม
อ้าวพ่อไปใช่ซะ
ขาดความอบอุ่น
อืม
พอมีแต่มันอยู่อยู่ในท้อง
อืม
หมอตัวนู้นเนี่ย
อืม
เออ
อืม
ตามแม่มันเนาะ
กำพร้า
บ่เคยเห็นหน้าพ่อช้ำเพื่อนเอ้ยตัวนู้นเกิดมาหกเจ็ดปีฮอดแล้วบ่หกเจ็ดปีบ่
นอนเนาะน่าเก่งอยู่เด้อ
อยู่ในท้องบ่
หากินฉฉลาดได้บัก
อืม
เบิ่งมันหาปลา
ให้พอมันก็หา
ทำมันสิได้บ่
อืม
หากินกุมปาก
อืม
เคยไปน้ำแม่มัน
มันยังไปหาเฮ็ดกับแม่เก็บเฮ็ดยังบ่เป็นไปเหยียบไป
อืม
เสียหน้าบักยา
มาวินนะ
อืม
เที่ยวก็ไปเด้
อืม
เที่ยวอีกมองนอนอยู่แล้วบดลิดเด้เอง
ฮะ
ไปกดแล้วบดลิด
แล้ว
มันไปกดนั่นเด้
ก็มึงหินนะเบิด
มันก็เมื่อย
เขียนนะ
สามก่อน เบิ่งน่ะเด้อสิเอ้ยมักหินได้
ไม่เห็นลายเลย
บ่ได้เบิ่ง
หินหลายกินใบนำ
เศร้าแล้วยำเขียวครับ
โอ้ยอันตรายแล้ว
หึ เที่ยวหย่ำตั้งแต่มักหินได้ข่อยก็ดิ
หงสีบ่ยัง
ตัวบด
แต่ว่าบ่ได้กินอันลูกบดเขา
ตอนเดียวนี่เหรอ
อืม
ตอนนี้
หย่ำกึบเอากึบเอาอยู่จ้ะ
ยังบ่หนาวอยู่เนาะเอ้ยอากาศยังบ่หนาวอยู่ฝนน่ะสิมาอยู่ดอก
ฝนเนี่ยตกพายุยัง
มันเบิดดอกคนนะ
อืมบ่เบิด
เป็นเบิดเดือนยังเนาะ
อืมอันบ่ออกพรรษาไปเลยฝนบ่เบิดดอก
นี่อยู่พายุแต่ว่ามันก็ไปทางอื่นแน่แหละ
คนหลานี่
ฮะ
มันก็ไปทางอื่นแน่แหละวะ
อืม
คนหลากหลานี่ซ้ำสิกินอันหน่อไม้นี่
ตกก็ตกบ่แห้ง
อืม
ยามแลง
ดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
มันออกดีบ่ฮะ
มันออกดี
ทางมันเมฆ
แต่ว่าอยู่ฝั่งอยู่กรุงเทพบ่
กอมันชุ่มบ่
ตกจนน้ำท่วมบ่
น้องกับปลาดอนก็ลงหรอบ่ทางเบียง
ฝน
ถ่วมเขา
น้ำท่วมบ่
อืม
โอ้
จักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวแล้วแม่เอ้ยมันว่า
ท่วมท่วมเขาสุก
อืม
ไม่ใช่นะ
เขาไปดอน
บ้านอดอนอยู่เรียง
อยู่เวียง
อืม โอ้พ้นดีเนาะ
อืม
อืม
มันต่ำ
เสียงค่อยก็แม่นท่วมน้ำหัวโมงกะนั่นนะ
เห็นลุงลาดเอาลงกับบ้านตาแล้วก็น้ำ
อืม
มันมันออกแข้ง
ท่วม ท่วมท่วมเขาสุก
เดี๋ยวนี้
เอองมเกี่ยวเขาว่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้อืม
ว่านน่ะ
ลางบอนเขางมเกี่ยวเดี๋ยวนี้ทั้งละหาร
อืม ไปเรื่อยนะ
เจ้าบ่งมเกี่ยวก็บ่ได้
เขามัดเป็นนะครับพอน้อยๆครับ
ปลาไว้มือสองมือมันก็เสียเลยเนี่ย
มัดกำเอา
อืม
ทิมพาด
เกี่ยว
เกี่ยวใส่
ใส่เอา
ใส่เหือเขาอะ
เหือแล้วอืม
เอาเหือไปใส่เอา
อืม
มันลำบาก
ถึงบ่ได้ ท่วมมาท่วมเขาสุกเว้ยท่วมเขาเขาก็ดำใครเด้
พวกเขาเคยถ่วมเขาเฮ็ดนาเที่ยงวะ
อืม
เฮ็ดปวกกระจังอะที่แต่ขี้ขลาดเนาะจาก
ไว้
อืม
จะใช้รักยังลุงเจ
หลักเก่า
อืมปลาเก้าบ่
แป๊บเดี๋ยวเอามะเขือไปเลย
เออปานิดกะ
นี่ก็รักเก้าเราเปลี่ยนซิมใหม่
เปลี่ยนพร้อมกันนี่บ่
บ่เราเปลี่ยนนำลัง
เพิ่นว่าให้พาไปเชียร์ประกันภัยด้วยนะ
อยู่ไสอืมมื้ออื่น
เอื้อนไปแล้วจังไป
หืม เพิ่นอยากไปบ่
อือ
จากโมง
ไม่ทันเขาเจ้าบ่
ท่านเอาลงมืออื่นเหรอ
เอาลงมาเอื้อน
ทันคนเก็บนี่ไหม
อืม
อืม
อืมกลางคืนเขาก็
เห็นเขาบ่อยู่ติจักแรกคันบ่ไปเชียร์นำบักอ่อน
เขาบอกไปยามมันเช้ามันมันเจ็ดแปดโมงอะ
บางเทื่อมันมันมันอยู่นอกยันมันยันเขาบ่ไปอะไรกลางคืนเนาะ
อืม
ยันเขาบ่ไปกลางคืนนั่นหว่าบ่คืออยู่ในกับบ้าน
อืม
จักแรกว่าเขาเล่นไพ่
ผู้เก็บนะแม่
เอาไปแล้ว
เอาสุดยอดไว้กลางคืนนี้
มาเฮือนบ่แต้มเนี่ยกันไปไปืหาอันนี้
อ ม
อืมแจม
อืม
เออไปเสียนี่แล้วจะสบาย
อืมไปจองมาอันนี้แต่เราบ่ออกแล้วอยู่คนกลางคืน
อืมๆเสียแล้ว
ไปจองมือนี่ลั่นเฮือนเลย
เขาแล้วไปเดี๋ยวนี้
อืมเขาแรงไปถ้าเราจะเข้ามาแต่หน้าได้บางคนก็ให้ได้ด้วยมือมันเกี่ยวเขาใช่ไหมมันเคยเราจะนอนนอนนาอิ่มเถอะมานอนมันจะไปเรียนเช้า
บ่ได้ไปแล้ว
บ่เมื่อยคนเข่า
นั่นคือมีตะกะ
บ่เคยไปเล่นสาวกลางคืน
บอกเลยป่ะ
เออได้ไปแต่กลางเว้น
ว่า
แล้วก็โอเคเดี๋ยวมาทางคืน
ก็จะกังเว้นเลยนะ
ข้างบนที่น่ะเล่นอยู่
เอ้อมันน่ะเอานี่มันธรรมดาไปหน่อย
คุยกี่แล้วลงสิ
ลูกแรกมันได้ได้พี่นางคนใหม่เหรอครับผม
ว่าคันเอาง่ายเนาะ <laughs> อยู่เล่นซะก่อน
แฮปแท้
จักปีหนึ่งก่อน
อืม
ยังเอาเมื่อยก่อน
อืม
เออบ่มีผู้ใดเอาเนาะแต่แล้วเขาก็มีผู้มักเนาะ
เอ้า
อืม
บ่ได้นอน
อืมรอบ่ได้
แมนความลาวอีก
อืม
มีจำตัวอีกคนว่าเนาะ
เสือใช้เนียนปรุงตอนอันนี้
สิบเก้าโมง
ข้าวแซ่บพี่น้องอันนี้มาแล้วมาให้เรียกเมื่อย
เพราะว่าแดดเนาะ
มื้อวันที่หยัง
ยังบ่มีลมจักดีเห็นเนาะ
ที่สี่
มื้อสิได้ไปบ่ทันดีกับเจ้า
ฮะคนไปแล้วเขายันพลมา
เรือไปกินทางขึ้นบ่เพื่อน
บ่ไหวดอก
ย่านบ่
ย่านบ่
บ่ไหวแล้วว่าซั่น
เอาไปเล่นหมากกะล็อก
ไปกินทานนี่มั้งแย่บ่ได้ไปเว้นมื้ออื่นเพิ่นสิเขาหื้อน้ำ
งาน อืม
อืมย่านพลมามาบ่าย
มันคนห้ำนี่แหล้ว
ไปก็พากไปเท่านั้นแหล้ว
เข้าไปก็ไปเสียประกันภัย
พอเขาเห็นหน้าเห็นหน้า
อืม
มาเก้าโมงสิบโมง
คือไปเลยงั้นก็เกือบไปเสียอยู่พุ่น
ไปเจ้าไป
ที่แว่บังเราอยู่เฮือนไปแล้ว บางคืนนี้เขาจะบอกว่ามันไก่ไว้ชนี้ก้อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้
เพลินเลย
สบายดี
ขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขสุขคน
ผมในไลน์พี่น้องเอ้ย
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยป่นปลาดุกกับมันขนาด สบายดี
ยามนี้มันมันได้ปลาดุก
กินจนลืมพี่น้องเอ้ย
เริ่ม